วันนี้เรามานึ่งผักนึ่งปลากินน้ำพริกตาแดงกันค่ะ
Wow.
ปลานึ่งหอมๆผักรวมนะคะ ก่อนอื่นเราไปนึ่งข้าวเหนียวก่อนค่ะ วันนี้เรามีข้าวเหนียวดำนะคะ ข้าวเหนียวดำหอมๆนุ่มๆค่ะ ล้างให้สะอาดเข้าไปนึ่งเลยค่ะ นึ่งทิ้งไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมผัก เตรียมปลากันค่ะ ปลาแดดเดียวนะคะ วันนี้เราจะนึ่งปลาแดดเดียว กินกับผักรวมต่างๆค่ะ มีกวางตุ้ง มีเห็ด มีมะเขือพวง มะเขือลาย มะเขือนานาชนิด แล้วก็เห็ดนางฟ้า เราเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็จัดทุกอย่างให้พร้อมค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปนึ่ง ใส่ซึ้งนึ่งเลยนะคะ วันนี้เรานึ่งปลาแดดเดียวสองตัวเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวแรกเราใส่ลงไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักต่างๆลงไป แล้วก็เตรียมเอาไปนึ่งค่ะ ใส่ซึ้งนึ่งเลยค่ะ เรานึ่งข้าวนึ่งปลาพร้อมกันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมน้ำพริกกันค่ะ วันนี้เราทำน้ำพริกตาแดงใส่ไข่ต้มเหมือนเดิมนะคะ น้ำพริกตาแดงใส่ไข่ต้ม ใส่ปลาย่างด้วยค่ะ ใส่ปลาป่นนะคะ ไม่ใช่ปลาย่างเนาะ ปลาป่น ปลาช่อนทะเลป่น เราเติมน้ำอุ่นลงไปนะคะ ละลายน้ำพริกให้ละลายก่อนค่ะ น้ำพริกตาแดง เราทานน้ำพริกตาแดงก็อร่อยอยู่แล้วค่ะ แต่วันนี้เราจะทานน้ำพริกตาแดงใส่ปลาป่น แล้วก็ใส่ไข่ต้มด้วยค่ะ ลดความเผ็ดลงเด็กๆก็ทานได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ใส่ต้นหอมผักชี ใส่ไข่ต้มลงไปค่ะ วันนี้เราทำถ้วยใหญ่เราจะทานถึงเที่ยงเลยนะคะ นี่ค่ะ หอมๆเสร็จแล้วค่ะ พอน้ำพริกเสร็จแล้ว ข้าวเราก็น่าจะได้ที่แล้วค่ะ ข้าวเหนียวเรา ข้าวเหนียวดำเรา โอ้โห หอมๆนุ่มๆเลยค่ะ
Wow.
ข้าวเหนียวดำเราหอมมากค่ะ สุกแล้วนะคะ เราก็มาสายไล่ลมกันออกก่อนค่ะ ข้าวนึ่งมาใหม่ๆ เราต้องเอามาใส่กระด้งก่อนนะคะ คนให้ระบายความร้อนก่อนค่ะ เวลาเราเอาไปใส่กระติบข้าวเหนียวมันจะได้ไม่แฉะค่ะ เพราะข้าวเรานุ่มหอมอยู่แล้วค่ะ ข้าวเหนียวดำหอมๆเลยค่ะ ทานกับอะไรก็อร่อยนะคะ ข้าวเหนียวนุ่มๆ วันนี้นึ่งเยอะเลยค่ะ กระติบใหญ่ๆเลยค่ะ ใส่กระติบไม่หมดเราก็ใส่กระติบเล็กอีกกระติบหนึ่ง หอมๆ นี่ค่ะ เรามีกระติบเล็ก ข้าวนุ่มๆ หอมๆ ค่ะ เราไปดูปลากันค่ะ นึ่งข้าวเสร็จแล้ว ไปดูปลาที่เรานึ่งไว้นะคะ โอ้โห สุกแล้วค่ะ หอมๆ เลยนะคะ ปลาแดดเดียวค่ะ นึ่งทีละสองตัวเลยค่ะ ผักเน้นๆ เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาจัดใส่จานเลยค่ะ ทานตอนเช้าหนึ่งตัว ตอนเที่ยงหนึ่งตัวนะคะ หอมๆ เลยค่ะ พร้อมข้าวเหนียวดำค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอค่ะ